สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วงข่าวดีครีเอเตอร์ครับพี่น้อง บ่ต้องแปลกใจ เป็นหยังผมคือมาในรูปแบบนี้ ผมสิไปหาข่าว ผมสิไปสืบข่าว ผมสิไปเอานั่นเอานี่มาบอกพี่บอกน้อง แล้วมาอยู่ในช่วงข่าวดีครีเอเตอร์ มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเป็น EP EP ไปนะครับผม EP นี้เจอกับเป็นปัญหาครับพี่น้อง แต่สิมีข่าวดีนะ เป็นปัญหาแบบนี้แหละที่อยู่ข้างบนหัวผมนี่ ติดโล่ติดแดง ถูกจำกัดการสร้างรายได้แน่นอนครับพี่น้อง มือใหม่ๆที่เข้ามาเริ่มสร้างรายได้ปุ๊บ เพจนั้นผิดเพจนี้พลาด แม่นบ่ เพจนั้นผิดเพจนี้พลาดแบบเฮาที่เฮาบ่ได้ตั้งใจนี่ล่ะ นั่นนี่โน่นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะ แล้วก็จะเจอถูกจำกัดสร้างรายได้ เป็นไปได้ทุกผู้ทุกคนครับ ไผที่บ่ทันเคยเจอก็อาจสิเจอได้ อยากบอกพี่น้องว่าบ่ต้องตกใจครับผม ถ้าบอกว่าเฮาสิเฮ็ดผิดอิหยังก็ตามแต่ถูกจำกัดสร้างรายได้ แน่นอนแปลว่าเราต้องมีความผิดนะครับผมนะ วิธีแก้ไขก็คือนะครับผมเนาะ รู้ไว้นะครับ รู้ไว้ใจใส่บ่าแบกหามนะครับผม ฮู้ไว้ก่อน จะได้อุ่นใจ จะได้บ่เครียด บ่ได้ซีเรียสมากมาย เวลามันเจอกับตัวเจ้าของเองเนาะพี่น้องเนาะ ผมจะบอกให้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนครับผม ติดแดงแบบนี้ แล้วก็ถูกระงับการสร้างรายได้แบบนี้ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนครับผม ผู้ใดที่สร้างรายได้ได้แล้วเนาะ ประมาณนั้นละ ไผที่สร้างรายได้ได้แล้ว มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน วิธีแก้ไขก็คือ เฮาต้องไปหาครับผม พี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพจ Facebook เพิ่นแจ้งมาว่าเฮาเฮ็ดผิด เฮาละเมิดเพิ่น จนเพิ่นได้ระงับการสร้างรายได้ของเฮา เฮาต้องไปหาตัวนั้น แล้วก็ลบออก ถ้าเฮาหาเจอนะ ถ้าเฮาหาบ่เจอแปลว่ามันบ่มี มันจะมีสองช่องทางเท่านั้นแหละครับผม ที่พี่น้องที่จะได้หาเจอได้ก็คือ กล่องข้อความการสนับสนุน แล้วก็การแนะนำโปรไฟล์ เบิ่งสองช่องทางนี้จบเลยครับผม ถ้ามันมีการแจ้งเตือนมา เฮาไปลบออกสิ่งที่เฮาเฮ็ดผิดนะครับผม พอเฮาลบออกปุ๊บ เฮาก็ใช้อย่างเดียวคือใช้เวลาในการรอพี่น้อง ความผิดแต่ละคน ความผิดแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง เวลาในการทัณฑ์บน เวลาในการทัณฑ์บนความผิดจะมากน้อยแตกต่างกันนะครับผม แต่เขาจะปลดล็อกให้เฮาแน่นอนครับพี่น้อง เขาจะปลดล็อกให้เฮาแน่นอน พี่น้องบ่ต้องตกใจไป ให้เฮาเฮ็ดคลิปปกติ ผู้ใดบอกว่าให้หยุดเฮ็ดคลิปก่อน บ่ต้องหยุดครับพี่น้อง ขอแค่เฮาไปเคลียร์สิ่งที่มันผิดออก แล้วเฮาก็ลงคลิปปกติ ขอสายขาวไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วเขาจะปลดล็อกให้เฮาเอง เขาปลดล็อกให้เฮาแน่นอน เขาคืนเครื่องมือให้เฮาแน่นอนนะครับพี่น้องนะ บ่ต้องไปตกใจแฮง แต่ว่ามันก็ใช้เวลาครับเนาะ มันก็จะใช้เวลา บางคนใช้เวลาหน่อย บางคนใช้เวลาหลาย แตกต่างกันไป แล้วแต่ทัณฑ์บนความผิด ไผเฮ็ดผิดหลายก็สิโดนแหน่ ไผเฮ็ดผิดหน่อยก็สิไวแหน่ เดือน 2 เดือน 5 มื้อ 10 มื้อ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ มันแตกต่างกันไปพี่น้อง แต่ที่แน่ๆ ปลอดภัยครับผม สำบายใจได้เลย จั่งใดเขาก็คืนเครื่องมือให้เฮาอยู่แล้ว คันเขาบ่ปิดเฟซเฮา เฮายังมีสิทธิ์สร้างรายได้ตลอดไปครับผมพี่น้อง สู้ๆครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากไว้นำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ